สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวใหม่ครับ ของชายใหญ่ครับ เพิ่งมาส่งครับ สดๆร้อนๆครับ ทำเร็วมากครับ ไปถามตอนอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเห็นแค่ตูดครับ ไปถามที่เฮียโตนะครับ สินเจริญครับ อันนี้เป็นตัวเล็กครับ หรือว่าไอ้ขนาดกลางครับ เดี๋ยวมาดูสเปค ตัวเล็กสเปคใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณสิบเก้านะครับ เครื่อง จี โอ แปด ซี โอ้โค้ด เค ด้วยนี่ โค้ด เค นี่กี่แรงครับ สองสี่ได้ไหมครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็น J อะไรครับ จี โฟร์ ครับ อุ้ย V V น่าจะเป็น จี โฟร์ นะครับ นี่ยอยตัวนี้ในแพงเรื่องนะครับนี่ เขาเขาเรียกอะไร มันเป็นเหมือนยอยแมคโครนะครับนี่ แพงมากครับ ถ้าวางไม่ได้ศูนย์วางไม่ได้ระดับก็คือมันจะกินนะครับกินลูกยางครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ชุดยอยนี้ไม่ใช่ตกประมาณ แปดพัน นะครับเกือบเกือบหมื่นนะครับนี่ ไอชุดยอยตัวนี้มันจะเงียบครับ มันจะเงียบแล้วก็แบบนี้มันไม่โหนเอ่อมันไม่กินกันรุนด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดครับมันวางปั๊มได้ง่ายครับเนี่ย มันมีตำแหน่งการวาง ชุดยอยปั๊มตัวซ้ายนะครับปั๊มด้านตัวเดินด้านซ้ายครับปั๊มก็ยี่สิบสามครับ สายพานหกเส้นเลยครับ นี่ ก็เอาง่ายๆครับดูปั๊มมันจะไม่ยื่นออกจากรถครับถ้าเป็นยอยตัวนี้ครับข้อดีของมันครับแล้วก็เงียบ เพราะว่าถ้าเป็นเอ่อชุดยอยเหมือนพวกนี้มันจะก็คือว่า รถตั้งคัดอืมมันจะรับแรงโหลดจากปั๊มจากตู้จากชุดตัวเดินทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือตัวนี้เนี่ย รับแรงบิดทั้งหมดนะครับยอยตัวนี้ เดินสวยครับ เดินเลดเป็นฟันครับงานโชว์ครับ อู้ อันนี้เป็นก้อนสิบสองครับก้อนเขาเรียกว่าก้อนเกาหลีครับของใหม่ครับ ราคาและสเปคมันก็แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการนะครับ มอเตอร์ก็ของคายาบ้าครับ ตัวแรงนะครับตัวนิยมนี่ คายาบ้าครับ คันนี้ใช้เลดด้านครับไม่ใช่เลดเงาครับ ใช้ยอยยันปั๊มยกคอนะครับ นี่ มอเตอร์ปล่อยข้าวนะครับ ดูช่วงล่างบ้างครับ สินเจริญหรือว่าแต่ละอู่ก็ดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้า ตัวนี้พ็อกเก็ตยี่สิบห้าฟันครับ เฮ้ยห้าห้าสองยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดของผมเป็นยี่สิบเก้าครับ ขาย ไปยัง เลดด้านมันมันไม่เงาครับแต่ว่ามัน ผมว่ามันอมตะดีครับ อันนี้ท่อปล่อยข้างครับ สินเจริญก็ใช้เกลียวดันกันครับ เอ่อชุดลูกสางก็เป็นบูทลูกยางครับแบบนี้เงียบครับ นี่ บูทยางเปลี่ยนง่ายครับไม่ดังด้วยครับ แต่อันนี้นะครับดูครับ สายพานคู่ สายพานคู่เลยนะครับ สงสัย อาบฝนมา เก็บตัวนี้ตัวนี้สำคัญเลยครับ อันนี้ปกติถ้าข้าวมันลูบไม่ได้นี่ใบมีดมันจะหนีบข้าว มันจะหนีบเอาข้าวมาออยตรงนี้ครับ อันนี้ก็ทำกาดกันนี่ครับ โอ้ดูรายละเอียดแต่ละอู่ครับ เด็ดเหมือนกันครับ ชุดค้ำข้างครับ คนไกลเยอะดีครับ นี่ ที่เด็ดครับ คันนี้ใช้ช็อปยิงยิงหน้าครับ เป็นช็อปลมครับแล้วก็ เขาทำเผื่อได้ครับ เผื่อถ้าช็อปมีปัญหาก็ใช้คันโยกมือได้ครับ นี่ มันจะไปยิงลูกเตะตัวนี้ครับ ตะแกรงก็เป็นงานเลเซอร์ทั้งหมดครับ สวยงามครับ ก็ อันนี้ก็ เหตุผลนะครับที่เขาซื้อก็ชั่วโมงบินเขาสูงนะครับเสียส้มโอนี่ รถเกี่ยวเขามีหลายคันแล้วครับแล้วก็ ไร่นาเขาเยอะครับที่ทางเขาเยอะ แล้วเขาก็ เก๋าในเรื่องนี้แหละครับทำเป็นซ่อมเป็นรู้ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่จะมีสามคันหรอครับไม่มั่นใจครับ แกก็เป็นพี่ชายของช่างน้อยครับ ถามจักรภพการช่างนะครับน้องชายก็ต่อรถเกี่ยวครับ ดูตะแกรงครับ เล่นไฟเยอะมาก ใช้งานเลดดัดเลยครับ ดัดคำท่อคำ ข้าวสุกยัง
ยังเลย
เดือนหนึ่งเขา พอดีหรือไม่ถึง อันนี้มันเจอะไร
ไม่
ไม่ใช่ โคตรวีเนาะตั้งเรื่องเอาบอก เพราะว่าปกติมันไม่ได้เลย ปกติเขาให้ในโฟไหมเหรอตัวนี้ โค้ด V ครับตัวนี้เป็นโค้ด V ครับ เจ ไฟ นะครับ สับสนครับ V I V โอ้ เด็ดนะครับคอมันยกได้สูงครับสินเจริญนี่ จะส่วนมาก
อันนี้เจไฟครับ เอาเลทสามสิบสี่
แต่เป็นด้านใช่ไหม โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมราคามันดีดอย่างเล่นสเปคสูง
ถ้าเป็น เลทเอสิบหกมัน
ใช่
ถูกกว่านี้
อันนี้สามศูนย์สี่แต่ด้าน อ๋อ ไม่ใช่มันจะเป็นแสนเลยบ่
นะ
ราคาที่มันดีขึ้น
ก็คือ
เพราะว่าช่างเอาไฟด้วยดิเนาะเอาเครื่องใหญ่ด้วย
เจ็ดหมื่น
เกินกัน
นั่นแปดสิบห้า